สรุปแล้วมาซื้ออะไร
มาซื้อผลไม้
อ่าตอนตอนจะตอนจะจอดบอกว่าไง บอกว่าผลไม้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ทุเรียน
ไม่ใช่บอกว่าถ้าไม่มีทุเรียนก็เอาผลไม้อันอื่นก็ได้
สรุปเราได้ทุเรียน
นี่อันนี้อันนี้อยู่ตรงไหนนะพี่ อ่าอะไรนะอะไรนะพี่ซอยหกใช่ไหมใช่ใช่อยู่ตรงซอยหกหน้าหน้าโครงหน้าโครงการ
หน้าโครงการ
นี่วันนี้เอาไปสองกล่องเบาๆ
นี่ เอาสรุป
พูดบนรถบอกว่าดูร้านผลไม้ให้หน่อยว่าเปิดไหมถ้าเปิดแล้วไม่มีทุเรียนไม่มีทุเรียนไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าทุเรียนมันมีก็ต้องเอาทุเรียนด้วย
อ๋อ
มันเป็นผลไม้กินแล้วมันไม่เป็นไรหรอกมันก็อร่อยดีเฉยๆแหละ
เอาไปนิดเดียวใช่ไหม
อันเนี้ยสองกล่องเองแค่นิดเดียว
ลองกองนิดเดียวอยู่บ้านกี่คน
อยู่กันสามคน
อยู่สามคนว้าว
พี่เขาแถมให้ลูกนึง
เออ ทำไมพี่เขาใจดีจัง
พี่เขาแถม เออพี่เขาแถมให้ลูกนึง
อุ้ย
ขอบคุณมากนะคะ พี่เขาแถมให้ด้วย
อุ้ยพี่จะใจดีจัง
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ยแล้วประเด็นคือมาเจอ
แล้วประเด็นคือเขาเจอพี่นั้นอะที่เขาเล่นละครสั้นอะที่ชื่อว่าพี่อะไรวะพี่วิวรีวิวอะ
ใช่เหรอ
ใช่
ลองไปถามพี่เขาหน่อยไหม
ไม่เอาคืน
เอา
ไม่เอาคืน
นี่แฟนตัวยงละครสั้นน่ะ <laughs> คือแต่งหน้าทุกทุกเช้าคือต้องเปิดอ่ะคืออย่างน้อยต้องเปิดละครสั้นแหละแล้วแต่งหน้าลีลามากเลย
ไม่เอาคืน เอ้ยไม่เอาคืนไปไม่กล้าท้าเออไม่กล้า
เอาไปอ่ะ เออบอกบอกพี่เขา
ไม่กล้าท้า
เฮ้ยแฟนตัวยงละครสั้นเลยนะ
เออไม่กล้าท้า ไม่เอา
<laughs> ไป
ไม่กล้าท้า
ไปบอกพี่เขา
ไม่